สองตายายกินกาแฟ <coughs> เหมือนเดิมจ้า เช้าวันศุกร์ มีภาพประกอบ <coughs> ขออภัย ขออภัยพี่น้อง <coughs> เสมหะมันติดคอทุกวันเลย ภาพคลิป เอาภาพประกอบสวนมาใส่นำเด้อจ้า สวนกล้วยขาดไม่ได้ เพราะต้นหอมมันสวยต้องประกอบใส่ทุกคลิป
มันอยู่ฮ่มมันเขียวเลยมั้ง
ลงคลิปเกษตรกรปลูกผักปลูกหยังนี่ ยอดการเข้าถึงเยี่ยมมากเลยพี่น้อง เพราะว่าคนเฮ็ดเกษตรกรหลายเนาะ เฮ็ดเศรษฐกิจพอเพียงหลายนะ แบบว่า
สวยงาม
คันเฮาลงชื่อเกษตรนี่ค่ะ มันสิเข้าไปในกลุ่มเกษตรแล้วมันก็การเข้าถึงหลายเด้ <coughs> การเข้าถึงสิหลาย คนเฮ็ดปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังหลาย คลิปเฮาน้อยๆนี่ก็เข้าไปหา <coughs> ช่องดังๆ แล้วก็การเข้าถึงเฮาก็มีเยอะแยะเลยนะจ๊ะ